สวัสดีพี่สุผู้สุขคนครับผมเมื่อนี้ขิมาตามแนวทางชุดล่างของพ่อศักดิ์
เฮ็ดกับลูกเฮ็ด
แต่พ่อศักดิ์ก็ปล่อยไปแล้วปล่อยตะบน
เขาบ่ได้ไปเฮ็ด
แม่ซื้อเลขพ่อศักดิ์ให้จะไปอันเอาบนเป็นบนล่างไปล่างคือเพิ่นเด้อ
ไว้
งวดมื้อนึงเพิ่นให้90
90กับบน
เพิ่นให้ล่างเว้ยให้ล่าง
โอ้ยบนก็มีนี่เดี๋ยวยังหลักฐานก็ยังมีอยู่
ต้องซื้อบนบวกล่าง
บ่
ไม่ใช่แดงเนาะยังว่า
นี่บนอย่างเดียวล่ะนี่
กับบนละ
เออ
แต่ว่า
มันนั่งบนตัวบนเน้น
บ่แม่นดิอันพ่อศักดิ์ให้นี่ 9 9009ให้ล่างดินี่
เอออันนี้ สูตรหนึ่งมันมีอยู่สูตรหนึ่งนี่มันเป็นบนล่ะนี่ บนล้วนๆฮะ
ถือว่าหันเจ้าถือว่า ถือว่า
บ่ ปก็เน้นตั้งแต่ ตัวนี้แล้วตัว70นี่แล้ว
เป็นแมวอยู่
ก็เน้นแต่70มาทุกคนแล้วอันนี้
เออ 670หลักร้อยกับเขาพวก
แย่เราเห็นผู้เดียวปูสันผู้เดียวว่าไง
เดี๋ยวแล้วซุ่มเขาเจ้ามาลงมา สันไผสันมัน
ตอนเที่ยง
มื้อนี้สิมาตามชุดล่างที่พ่อศักดิ์โค้งสุดท้ายล่ะ
บ่ได้เฮ็ด
มีแต่ว่าบ่เฮ็ด
ใช้ระบินเลือก
หือ
แล้วก็บินเลขเลยค่ะ
มันบ่ได้ซื้อ
ซื้อ
เจ้
โอ้ย
เอามาเบิ่งมาพอเฮ็ดโซ่ลูก
ซื้อมาเด้อซื้อคันซื้อติ
โซ่ผลงาน
เอาโซ่บ่ได้
อืม
มันบ่แม่นลอตเตอรี่
เออ
โซ่บ่ได้ อันนี้พ่อเพิ่นฝากซื้อ พ่อเพิ่นฝากซื้อ
เพราะว่า
อันอยู่บ้านบ่มีกันบ่มีขืนนะ
อืม
ว้าจะเปิดกันค่ะที่ไหน
นี่มันดีแท้ติ
อยู่บ้านกันบ่
มือแรกกันเลย
โอ้ย เออมันอยู่นี่ก็คือกันอยู่นี่จนบ่มาขาย
หลายมือแรกกันเลย
จังว่าได้ซื้อน้ำผู้อื่นน้ำ
อยู่บ้านซื้อแล้วก็คือได้เต็มเปี้ย
ทางโคก
ฮอดมือมาอย่าว่าเป็นเปอร์เซ็นต์เด้อ
ดีบ่ดีคืนได้
ทางโคก
ติ
บ่มีบ่มี บ่มี บ่มีเปอร์เซ็นต์แล้วก็ดังมาจากประเทศใดก็อยาบ่มีขืน ดังมาจากประเทศใดก็อยาบ่มีขืนอยู่บ้าน
นั่นล่ะมักจังซั่นล่ะ
มาต้มกันเขาก็บ่คืนให้เฮาดอกมาคืน โอ้เราซื้อเลขเป๋านั่นแหละเลย
เอาวันเสาร์เนาะบ่แน่เลยเว้ย
466
คันเป่าบ่ได้แล้วอยู่นี่พองมันนั่นสัญจร เนาะ
เออมันสัญจรคนอยากสืบเลขเป่าหลายที่พ่อศักดิ์
อุ้ยคันเป่าก็เฮ็ดแล้วนี่
เพราะว่าปีกายมันเป่าเบิดปี
สัญจรปะ
สัญจรไปไสก็อยาต้องเป่า
คันเป่าก็
แต่ปีนี้มันสัญจรมันก็บ่เป่าเลย
เป่าก็ซื้อง่ายก็ยัง3366เท่านั้น
แม่นอยู่
ก็เลขเป่า ก็ยาโลดเลขติดบ่ผิดจักเที่ยล่ะนี่
เห็นออกมาหรอพ่อศักดิ์
บนขั้นบนก็
บ่เสียดาย
004466
เป็นหยังจังบ่เสียดายเพราะว่าบ่มัก
เด็กเป่าสิ
บ่มัก
บัตรซื้อลอตเตอรี่ไปซื้อ0440อ่านพ่อรอยอยู่เป็นพ่อรอยอยู่ในถุง
ซื้อน้ำหมูที่ 0440 อยู่นี่มีอยู่แต่มันถึกเลข
ยังบอกยังเว้าสู่ฟังอยู่ยังว่าของ ยังว่าทะเบียนรถปูยังว่าเห็นบ่หั่น อันพ่อซักกะเสยพ่อซักกะเสย
อ๋อก็ขี่
ทั้งสามตัว
ไปขี่มาอยู่นั่นสามงวดแล้วเลี่ยนกันเลย90ล่าง98บน90ยังมาบนอีกอยู่นั่น
บอกผู้ใดกับไม่ผู้
ผู้ใดล่ะขี่รถข่อยนี่แล้วว่าสันดอก
บอกผู้ใดก็ไม่ผู้เอาน้ำเลขปูนรถทะเบียนรถปูน
ทั้งบนทั้งล่างเนาะทั้งสามตัวพร้อมเนาะ
ถือเอาฮอดสามตัวตั้งบนตั้งล่าง
ได้ยาเลยติ
690มันก็เย็นดีแต่ละเนาะเอาเวลาหนาฝน
โอ้ยอยู่นี่เย็นเย็นนั่นแหละ ผู้ใดมาอ๋อ
เจ้าก็มาอยู่นี่ซุมื้อติเจ้า บ่เฮ็ดนา
เฮ็ดหน้านะบ่เฮ็ดจังได
อันบ้านจำปาเหรอวานหมดเหรอเขาเลยเกี่ยวเหรอ
อุ้ยบ้านคือกันล่ะลูกเต้าเขาเฮ็ดเขาบ่ให้ไปเฮ็ดน้ำดอก
จะไปขี่รถมา
พ่อซักเพิ่นก็เฮ็ดแต่เพิ่นบ่ได้เฮ็ด
หลายปีแล้ว
เชื่อให้เชื่อตาเขา
เพิ่นมีลูกอยู่เฮียน
มีลูกมีเต้าเฮ็ดไป
แต่ว่าปีนี้ได้ยินเขา
อย่างเยิงเพิ่นก็บ่ได้กรีดมันเพิ่นก็บ่ได้ไป
สิไปนอกบ้านเฮ็ดจังไดบุนี่
คอยก็
ลูกไผ่ก็ติดนอนอยู่ทงหน้าพุ่น
ให้เขาเกลียดอะไร
เฮ็ดหน้าแล้วสักก่อนเข้าไป
เดี๋ยวหน้าให้คนเฮ็ด
เขาเฮ็ดแล้วแล้วเขาติด
พ่อซักเพิ่นสำบาย พ่อซักเพิ่นสำบายเพิ่นบ่ได้เฮ็ดหยัง
บ่ได้ไปดอก บ่ได้เฮ็ด
อยู่แต่วัดนี่ติ
เออเพิ่นก็มาแตะวัดนี่แหละ
บ่ได้เฮ็ดจักเที่ยดอก
อือสิไปเมียบอยู่ไสนี่ไปเมียบอยู่ศาลาหั่นบ่
โอ้ยเอาอยู่นี่แล้วคือบ่ทันได้เฮ็ด
เออ
นี่มานั่งเนี่ย
มันจะเอาสุดลางบ่
ทีนี้ไปใส่เบิ่งอยู่นี่แล้วเอามา
บ่ เบิ่งอยู่นี่ล่ะบ่ต้องหนีดอก
เออข่อยสิไปกินเพิ่น
เลขนอนมาก็ใส่รถอยู่นี่
อ่ะพี่น้องมาเบิ่ง ไปนำกันเลขนอนมาคือเก่า
หลานเพิ่นบ่ได้มานำหลานอยู่โรงเรียน ของเจ้าแม่เด็กน้อยสองคนแม่
ไปโรงเรียนหมดครับ
นี่ก็ไปนำกันสองเฒ่านี่ติ ไปได้ไปนำกัน พวกเจ้าก็ไปบ้านตุกไผ
เพิ่นก็ไปนำ
อย่าให้ต้าน ล่างขึ้นบนให้บนลงล่างเลยพ่อศักดิ์
บ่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 
เอามันเป๊ะๆแน่
ล่างเป็นล่างบนเป็นบน
อันนี้หน้าเพิ่นว่า
มีขอหลักฐานของเก่าให้เบิ่งอยู่ดิ
นี่
บ่ได้ซื้อหยังมา
ด้าน 11 โมงคนจังสัน เออแนวขี่มอไซค์ย่านว่าไปขี่ซาทั้งผู้นี้ว่า
ย่านลงทาง
อยากเก็บเห็ดไปสั่น
ว่าสิเก็บ
ขอผงไผ่ไปนำ
มีของเก่าให้เบิ่งดิอย่าไปตัว FC ดิว่าให้บนบ่ตัวบ่ได้เด้
โอ้ตัวนี้ก็บนล้วนๆละลามันโค้งสุดท้ายเลยเนาะ
อันผมพันได้อันนั้นที่พันได้เห็นอยู่
ไปสิไปตั้งเขา
เด่นมาแล้ว
เขาว่าส่ง
นี่9009อย่าเป็นตัวว่าเขาเต็มๆเด้ มีหลักฐานให้เบิ่งพร้อมยังคิดตัวอยู่บ่
มันแมนอยู่เจ้าก็มาเอาแตะกอนหมู่
นั่น
ก็รอบสุดท้ายนี่เด้
9009พ่อศักดิ์ให้ล่างเนี่ยนะ
พี่รอบสุดท้าย
แต่ว่าโค้งสุดท้ายพ่อศักดิ์ให้ตัวใดบัดนี้
ก็โค้งสุดท้ายเจ้าม่อ
อันโค้งสุดท้ายคือว่าให้90
ก็นั่นละ90แล้วนี่เด้
อันนี้
นี่เด้
เอาแตะตองวดนั่นแล้ว
นี่เด้90ก็มันมีตัวนี้บาดนี้ก็เลยตัดไปแต่ไป30 70 90มันก็ไปเน้น90ตัวนี้
ตัว7ตัว79กับ90
นี่ตัวปล่อยไปแท้ๆ30 70 90ก็ตัวเน้นตัวเดียวก็90เท่านั้น
พอเพชรเอาเงินมาให้เขาครบนะ เงินของ55,000กูได้พอเพชรเจ้าถือไม่ค่อย40,000จังไดวะเรียกว่าท่านถือเถียงกัน
เอาอันนี้ฝันบ่พ่อ
ฝันว่าซั่น
เอาฝันว่าจังใด
ฝันว่าเจ้าเถียงเพิ่นเพิ่นเถียงเจ้า
เอาเงินมาให้บ่ครบติ
55,000คนนี้เจ้าสิมา40,000จังได
คือสร้างว่าแต่นอกบัดนี่เนาะ
โอ้ยสิได้ไปซื้อน้ำอยู่ตัวซั่น
ว่าผู้จันเบิ่งดูเด็ก
มันมีอยู่นี่แต่ว่า ตัดซื้อๆเอาใส่ละเฮ็ดไว้ว่า
อ้าวฝันเป็นบ้าเป็นบอไปทั่วแล้ว
เด็กก็เลยถืออยู่ติ
บ่มี
ฝันเห็นคน
จื้อเลย
ฝันเห็นยังไง5 ปี 6 ปีจังก็ได้ฝันมา ไม่อยากมีซีจังซีกิน
เอายังหาตำราบ่พออยู่ไปเขียนไว้ใส่
อ๋อเบิ่งอยู่ดิเบิ่ง
โอ้ยก็หลายโพด บางนึงยังเอามาเปิดเบิ่งอยนเด้
แล้ว
นี่ล่ะไปซื้อซี่หนึ่ง
หายแล้ว
ฝันแต่มื้อเลข
ข่อย บัดนี้เลขพ่อเฒ่านี่เลข5ใน41เนี่ย เลขพ่อเฒ่าอัน
ปีซ่า
ปีซ่าข่อยซื้อบ่ได้แล้วในเว็บ
เอามันเต็ม
เต็มบ่มีข่อยซื้อได้แต่อาทิตย์กว่าข่อยบ่ซื้อบ่ได้มันว่า
เด้
เต็มแล้ว
แล้วว่าเลขกลางเราหนึ่ง65แม่นบ่แล้ว65 75
แล้วสิบอกไปอีกคือข่อยบ่นั่น
โอ้ยหลายตัวเราจะสิบอกมื้อนี้แล้ววันที่28
เอา09มีมาอีกแล้ว
เดี๋ยวนี้เลข4114น่ะซื้อบ่ได้แล้ว แต่ว่าถ้าเฮาสิซื้อได้อยู่เขาสิให้70หรือ60เดี๋ยว
อัน09อันนี้เลขหยังภาษานี่
เขาสิซื้ออยู่
โอ้เลข2บ่
2
12 โอ้12
12 19
โอ้อันนี้บน
อันนี้ล่างในบาท
โอ้ โอ้มาเบิ่งนำกันพี่น้องพอสักสรุปแล้วบนล่างแล้วบาดนี้ อันตะตองวดอันให้ตะบน
เออ
ตะตองวดให้ตะบน
114 5 11 1 4 15กับ11
98นี่บ่ต้องเอาตัดแล้ว เวลาบาทนี้ล่าง
ซื้ออยู่บอกว่าสิซื้อ แค่สองตัว
ปั๊บพี่ ล่าง 10เป็น10หน่วยเป็นหน่วย
8118
เออ18 81ก็5005 น่ะข่อยลงไว้ตัวข่อยบ่ลงหลายข่อยลงติดตัวละ10
0 3
บาท9 บาทนึง
0 6
โอ้ยบ่ถือหลาย
2 3
ซื้อเลขได้อยู่เห็นมัน บ่ถือบ่เอา ว่าหันก็ว่า 90กับ 60บ่เอาเนาะบ่เอาหัวหามันดอกมันบ่ออกดอกก็จะฟาดสิ
2 6
โอ้ใส่โลโก้ล่ะ
ตัวอื่นตัวบัดนี้
อันยังพันเน้นๆอยู่โค้งสุดท้ายล่ะ สิให้ซื้อมาดังอีใส่กระสอบไปแล้วไปซื้อ
โอ้ยมันก็ใส่กระสอบพุ่นแล้ว
ก็
ครับสุด AC เลย
ข่อยแต่ที่คู่ข่อยยังว่าหลายอยู่
เอาเน้นเน้นเน้น
ก็เท่านั้นล่ะเด้
อันนี้เพิ่นเน้นให้อยู่อันนี้
ก็เน้นเท่านั้นล่ะ
ถ้าที่คู่กันบ่กลับก็
เอ้าบนนั่นเน้นตัวไหนบน
หลายแท้เพิ่น
ห่วยบทนี่มัน
ก็คิดมาดู
เท่านี้ก็เน้นเท่านี้แหละเนาะ
โอ้ยก็ซ้ำบนเน้นละสี่คู่
เนาะ
น้ำกัน
กลับบ่นี่
เขา
ไม่ต้องกลับถือว่าผิด
ต้องถือเลขแสน
โอ้มันก็คืออุบาทอุเบียแต่เนาะบาดเนาะ
บ่ได้กลับเลขนั่นแค่8คู่หนึ่งนั่นบน4ล่าง4
บนสีไหนหาตัวนี้ตัวสีแดงนี่หาได้นี่
หาใส่รอดนั่น
แต่ว่าตัวนี้
ใส่รอด
เลขมันคือขี้มาดูแต่7997จังว่าสัวกันเว้ากันอยู่นี่
ใส่ ให้เป็นใส่รอดนี่
เจ๊แดงได้เป็นเจ๊แดงได้ร้อยกว่าใบแล้วนี่
จักแล้วบ่เดี๋ยว
97แม่79แม่
79ก็ซื้อบ่ได้
บ่เดี๋ยวของ
บ่ได้บ่
บ่
เจ๊แดงได้
ในเฟซบ่ได้เลย
เจ๊แดงได้ลอตเตอรี่เป็นร้อยแล้ว
บ่เดี๋ยวของเจ๊แดงมาเฮ็ดเด้อนี่
79
เอาเว้าซื่อๆเปรียบเทีย
97ก็บ่เอามาเฮ็ดล่ะเขาเจ้ามันก็ถือเลข
นั่นเด้ นี่เด้สูตรมัน
บใส่มันคือขี้มาดูแถวสันนี่เดี๋ยวนี้
จักแล้ว บ่เห็นบ่อนล่างมันมา
ตัวตรงมัน 97นี่พอ
ฮะ
เพชร
มันมาดีดี
ครับ
ตัวตรงมัน97
ตัวตรง97ไว้ของภาษากับ97ตัวนี้
97นั่นบ่ได้กลับ
บ่ได้กลับ
เลขบ่ได้กลับดอก
ของบักอันนั้น
มัน
97กับ 07
เอาพี่น้องแคปหน้าจอด้วยครับเด้อ
ออกดูเนาะออก
อันนี้บน
ลูกเจ๊ดำ
7ออก79 ออก
09
งวดบางหันมันให้
78
12
90 งวดมันให้
มันมา 79 อีก
19 30 4คู่นี่ตรงๆบ่ต้องกลับโค้งสุดท้ายแล้วภาษา
90มันเลยมาออกงวดบางหัน ออกจริงๆนี่นะ
ไม่ต้องกลับ
ว่า
มันก็มาออกอีหลีนำมา
ไม่ต้องกลับ
บ่ต้องกลับเนาะภาษาเนาะ
กลับถือว่าผิด
อันนี้คือชุดเต็มเนาะ
ว่ามัน ออกเลขตัวใดมันเลย
แมน
92 93 94 96 97
ออกงวด งวดนี้มันเลยให้ 97กับ07
03 06 23 26ส่วนตัวสีแดงนี่ไม่มีแม่งงแงงนี่เป็นตัวเน้นตัวเด่นเนาะภาษาเนาะ
ไอติมทำไมไม่เอารถมาไว้ที่ร่มนะลูก
เด่นสุดๆกันนี่ก็คือ
แมน
97เด่นสุดๆนั่นน่ะ เด่นสุดๆคือ97บ่ต้องกลับภาษาวัดตรงๆ
แต่ตัวนี้หน่วยบ่ผิดจักเทียเด้อหน่วยนั่น
บัวข่อยก็ได้ตามตัวกะว่า แปลงว่าเขาว่าซั่น ข่อยได้กินไก่มานำ
โอ้
หน่วยล่าง
เท่านั้นละ
เอาน้ำภาษาเนี่ยเด้อ97
เอาแล้วเอาบ่เอาจังไดบ่
ฮะ เอาน้ำภาษาเนี่ย
เอาสิเอาไปหยังคันบ่เอา
เนาะ
ไปให้เต้า
อันจะเบิ่งซื่อๆเนาะภาษา
แมน
จะเบิ่งซื่อๆ
คันอยากได้ต้องเอาตัว
ว่าเพิ่นบ่ว่า
เอองวดบ่อันงวดมื้อนึงอย่าว่าบ่เข้าเด้อคันซื้อเป็นก็ได้เงินเด้อ้
โอ ยเว้าบ่เข้าจังไดเนาะ
บาดนี้โค้งสุดท้ายพอสักมาฟันให้อัน990บนว่านี่แหม่
โค้งสุดท้าย เข้านี่เดี๋ยวหลัก ฐานหลักฐานมันมีอยู่นี่
หลักฐานเบิ่งแล้วเบิ่งแล้วมื้อนึงหั่นหลักฐาน
นี่ว่า
เบิ่งแล้ว
สามโตปล่อยสามโตเก้าโอน30 70 90พหัสมันอยากได้เม็ดเดียว จะจัดให้ตัว70
อืม <laughs> 70ดิ
<laughs> อ่ะหยาบ่มี
อ่ะขอบคุณหลายๆภาษาขอบคุณหลายๆครับผม
คุณขอบคุณเอาไปรวยเอาไปรวยกัน
อ่ะ ขอให้พี่น้องเฮานั่นภาษาว่าเอาลุยเอาไปรวยเอาไปรวย
ไปรวยเอาไปรวย
สาธุเอาน้ำภาษาเด้อพี่น้องเด้อ
ล่างนั่นเรียนเรียนเป็นเรียนลวดล่างนั่น
เออสาธุเอาน้ำภาษา
เก่ง
รวยๆเฮงๆปังๆกัน
ล่างเก่งเก่งล่าง
สุดล่างนี่เจ๋งดิ
เก่งตะกี้มันวิ่งตัวเดียวว่างันงวดก้อนนี่หกตัวเดียวมานี่มาวิ่งเก้าตัวเดียวมาเห็นสูตรนี่เก้าหายยังแต่ศูนย์กับสองหลักสิบ
อืม พี่น้องแคปหน้าจออีกรอบเด้อครับเด้อตัวใหญ่อยู่ ตัวใหญ่อยู่ดอกว่าเป็นตัวน้อย
นี่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
ขั้นรุ่นนี้ยังคิดว่าตัวน้อยยังคิดว่างเลยเนาะ
เจ้าจับโทรศัพท์
ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม